สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องทาสรักนายเถื่อน เป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอ้อ ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องทาสรักนายเถื่อน ตอนที่ห้า เสียหน้าหม้อกับยายนมโต หลายวันผ่านไป ผมไม่ได้ไปที่ร้านเมมเบอร์อีกเลย ตั้งแต่ยายนมโตถีบผมตกเตียง ด้วยแรงถีบร้อยแรงมา แถมบาทาอีกเน้นๆ หัวของผมฟาดพื้นอย่างแรง เห็นดาวเต็มท้องฟ้าไปหมด เจ็บใจ เจ็บตัวไปหมด เล่นเอาหมอนรองกระดูกแทบเคลื่อน เจอหน้าก่อนเถอะ ผมจะจัดให้ฟ้าเหลืองเลยทีเดียว เล่นตัวดีนัก ผมขับรถมาส่งลูกสาวตัวน้อยของผมที่บ้านหมอภูวดล หลังจากที่ผมไปรับมานอนบ้านของผมเป็นเวลาสองวัน ตอนนี้ลูกสาวของผมเริ่มเป็นสาวแล้วนะ คุณพ่อคะ ทำไมคุณพ่อถึงไม่คิดแต่งงานใหม่ล่ะคะ คุณพ่อจะได้มีคนดูแล ไม่ล่ะ พ่อคิดว่าพ่ออยู่แบบเนี้ยสบายดีแล้ว แล้วคุณพ่อไม่เหงาเหรอคะ ไม่เหงาหรอกลูก พ่อมีน้องไอรินอยู่ไง คุณพ่อคะ ดูลุงเถื่อนสิคะ เก่งจะตาย มีลูกตั้งสามคนแล้วนะคะ แล้วพ่อไหนล่ะคะ มีแค่หนูคนเดียว เหงาแย่เลย พ่อมีหนูคนเดียวก็พอแล้วนะลูก หนูน่ารักสักขนาดนี้ พ่อไม่เหงาหรอกจ้า ผมยีหัวลูกสาวเบาๆอย่างเอ็นดู เด็กอะไรก็ไม่รู้ ช่างพูดช่างเจรจาจริงๆ หนูเข้าบ้านก่อนนะคะคุณพ่อ แล้วเจอกันเสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้องไอรินยกมือไหว้ผม แล้วหอมแก้ม บ๊ายบายค่ะ หนูอนุญาตให้คุณพ่อมีแฟนใหม่ได้นะคะ น้องไอรินลงจากรถแล้วเดินเข้าบ้านไป ผมขับรถไปเรื่อยๆ พร้อมกับใช้ความคิด คืนนี้ผมจะไปซื้อกินที่ไหนดี ของขาดมาหลายวันแล้ว คิดถึงเรื่องนี้ทีไร หน้าของยายนมโตก็ลอยมาพอดิบพอดี คิดถึงหน้าอกอวบๆ ตัวขาวๆ หุ่นสะบึมของเธอนั้น เห็นแล้วอยากจะจับมากระแทกแรงๆจริงๆ ผมหยิบสร้อยขึ้นมาดู ยายเด็กนั่นคงกำลังตามหาอยู่แน่ๆ ฉันนั่งมองพ่อผ่านห้องกระจกใส หมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยม เพราะหมอต้องประเมินดูแลร่างกายของพ่อก่อน เพื่อรอการผ่าตัด เงินห้าแสนที่ฉันได้มา ฉันได้เอาไปจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลของพ่อหมดแล้ว ตอนนี้เงินของฉันมันก็ร่อยหรอลงไปทุกวัน เงินของฉันเริ่มที่จะไม่พอ เพราะฉันไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้ว กลัวผู้ชายคนนั้น ฉันกลัวมากๆ อีกอย่าง ฉันจัดหนักเขาไปขนาดนั้น เขาอาจจะเอาเรื่องฉันก็ได้ ฉันกลัว ฉันกลัวจริงๆ ฉันลูบที่ต้นคอของตัวเองเบาๆ อย่างใช้ความคิด สร้อยคอของฉันพร้อมกับล็อกเก็ตรูปของแม่ก็หายไปในวันนั้น ฉันยังไม่กล้ากลับเข้าไปที่ร้านเลย มันต้องตกหล่นอยู่ในห้องนั้นแน่ๆ ในขณะที่ฉันกำลังใช้ความคิดไปเรื่อยๆ หมอและพยาบาลวิ่งกรูเข้าไปในห้องของพ่อฉันทันที ตอนนี้พ่อของฉันนอนดิ้นทุรนทุราย พ่อคงเจ็บปวดมากแน่ๆ เห็นสภาพของพ่อที่นอนดิ้นด้วยความเจ็บปวดแล้ว น้ำตาของฉันมันก็ไหลออกมาไม่ขาดสาย ฉันกลัว ฉันกลัวไปหมด กลัวว่าพ่อจะจากฉันไปอีกคน พ่อ พ่อคะ ฉันร้องตะโกนเรียกพ่อ อยากจะวิ่งเข้าไปในห้องนั้น แต่พยาบาลก็กันเอาไว้ไม่ให้ฉันเข้าไป ช่วยพ่อของปรางด้วยนะคะ ช่วยพ่อของปรางด้วยค่ะ ฉันยกมือไหว้อ้อนวอนทั้งน้ำตา หัวใจมันปวดหนึบไปหมด กลัวความสูญเสีย กลัวต้องอยู่โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ น้ำตามันไหลริน ราวกับเม็ดฝน ฉันอยากมีเงินเยอะๆ ฉันอยากจะยื้อชีวิตของพ่อของฉันเอาไว้ จากโรคร้ายนี้ สักพักหมอก็เดินออกมา ฉันรีบรนลานเข้าไปถามหมอทันที หมอคะ พ่อของปางเป็นยังไงบ้างคะ หมอทำท่าทางหนักใจอีกแล้ว ยิ่งทำให้ฉันใจเสียมากกว่าเดิม คนไข้แย่มากแล้ว ต้องผ่าตัดด่วน ญาติต้องเตรียมเงินให้พร้อม และต้องมีสำรองสำหรับการรักษาหลังผ่าตัดด้วยนะครับ ฉันเม้มปากเป็นเส้นตรง พร้อมกับปาดน้ำตา มันมีวิธีเดียวแล้วตอนนี้ ผ่าได้เลยค่ะคุณหมอ ผ่าได้เลยนะคะ ปรางมีเงินสำรองพร้อมแล้วค่ะ ครับ หมอขอผ่าวันนี้เลย รอนานไม่ได้อีกแล้ว ขอตัวนะครับ ฉันมองตามหลังของหมอ ก่อนที่จะวิ่งออกมา ฉันร้องไห้ออกมาอย่างหนักหน่วง เรียกรถแท็กซี่ แล้วตรงไปที่ร้านแมมเบอร์ทันที หายไปหลายวันเลยนะจ๊ะ มาปราง รู้ไหม ลูกค้าถามหาเธอเยอะแยะเลย เออ เจ๊ เจ๊คะ ปราง ปรางจะทำยังไงดีคะ ปรางอยากมีเงินเยอะๆ มีวิธีเดียวเท่านั้นล่ะ เจ๊ให้ปรางยืมเงินก่อนได้ไหมคะ นี่ ปราง เจ๊ก็เป็นลูกน้องเขาอีกที แล้วตอนนี้เจ๊ก็เอาเงินไปทำบ้านหมดแล้ว ยิ่งได้ฟังเจ๊พูดแบบนั้น ฉันก็ยิ่งมืดมนมากกว่าเดิม ฉันจะทำยังไงดี ฉันปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก เจ๊แมมได้แต่ลูบหลังปลอบใจฉัน เอาแบบนี้มิล่ะ เดี๋ยวเจ๊จะลองไปยืมเจ้านายให้ แล้วเขาจะให้ยืมเหรอคะ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวเจ๊มานะ เจ๊แมมหายไปสักพักก็กลับมา ในมือถือเอกสารพร้อมกับเงินสดจำนวนห้าแสนบาท แล้วยื่นให้กับฉัน นี่ไงจ๊ะ เงินสดสด หุ้นส่วนเจ้านายเป็นคนให้เงินนี้มา แต่ปรางต้องทำงานให้กับเขาเป็นเวลาหนึ่งปี เขาให้ทำอะไร ปรางต้องทำทุกอย่าง ว่าไงล่ะ จะตกลงไหม หนูไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เจ๊แหม่มร้องถาม จ้าเจ๊ ปรางไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วค่ะ งั้นปรางก็เซ็นสัญญานี้ได้เลย จะอ่านรายละเอียดก่อนไหม เจแมมยื่นซองเอกสารให้กับฉัน แต่มันก็มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักหรอก เพราะแสงไฟในร้านมันสลัวสลัว พอจับใจความได้ว่าการทำงานต้องตามใจเจ้านายทุกอย่าง ห้ามขัดขืน แม้ว่างานนั้นจะหนักและเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ฉันเองไม่กลัวอยู่แล้วกับงานหนัก งานหนักๆไม่เคยทำให้ใครตาย ฉันยินดีที่จะทำงานให้กับเขา งั้นปรางเซ็นชื่อลงตรงนี้ได้เลยนะ เจ๊คะ หุ้นส่วนของเจ้านายเจ๊ใจดีไหมคะ ใจดีมั้ง แต่ที่แน่ๆ เขารวยมากๆ เซ็นลงตรงนี้เลยนะ เจ๊แมมชี้ตรงกระดาษเอกสารให้ฉันเซ็นชื่อลงไป ค่ะ ฉันเซ็นชื่อลงไปในเอกสาร เจ๊แมมหยิบเอกสารไปเก็บ พร้อมกับส่งเงินให้แก่ฉัน ส่วนนี้เขาเพิ่มให้อีกห้าแสน แล้วเขาก็จะจ่ายเป็นเงินเดือน ให้เดือนละสามหมื่นทุกๆเดือน จนครบกำหนดสัญญาหนึ่งปี ปรางโอเคไหม เจแมมยื่นเงินอีกห้าแสนมาให้ฉัน เท่ากับว่าตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ในมือหนึ่งล้านบาท เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วตอนนี้ ฉันมีค่ารักษาพยาบาลพ่อของฉันแล้ว แถมมีงานทำและมีเงินเดือนสูงพอสมควร ที่ไม่ต้องมาทำงานบ้าๆนี้อีก ขอบคุณมากนะคะเจแมมที่ช่วยพูดให้ปราง ปรางขอไปขอบคุณหุ้นส่วนของร้านได้ไหมคะ เขาอยู่ไหมคะตอนนี้ ไม่อยู่หรอกจ้า ไม่มาหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันที่ตกเตียง ฮะ อะไรนะคะ ไม่มีอะไรหรอกจ้า แต่วันนี้เขาไม่อยู่นะจ๊ะ เจ๊แหม่มคะ ปรางขออนุญาตขึ้นไปบนชั้น วี ไอ พี หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้จ้ะ บนนั้นขึ้นไปได้เฉพาะคนที่มีหน้าที่เท่านั้น ปรางวันนี้ขึ้นไปไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ขอไปทำงานก่อนนะ เมื่อเจ๊แหม่มเดินออกไปแล้ว ฉันรีบขึ้นไปบนห้อง วี ไอ พี ห้าสามสาม อย่างเงียบๆ ฉันค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ฉันถึงกับถอนหายใจออกมาแรงๆ อย่างโล่งอก เพราะในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้ ฉันรีบก้มหาสร้อยคอของฉันทันที หายไปไหนนะ ฉันก็หัวตัวเองแกรกๆ พร้อมกับก้มหาอีกครั้ง ฉันหาจนทุกซอกทุกมุม ก็หามันไม่เจอ เงินในกระเป๋า ฉันก็กอดมันเอาไว้อย่างแน่นหนา ในขณะที่ฉันก้มก้มเงยเงยหาสร้อยคอของฉันอยู่ เสียงประตูก็เปิดออก ฉันหันไปตามเสียงนั้น ฉันต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อผู้ที่เข้ามาใหม่ในห้อง วี ไอ พี แห่งนี้ มันทำให้ฉันกลัว ไอเสีย ไอเสียหน้ามอ หาสร้อยอยู่ใช่ไหม ยายเด็กนมโต ฉันมองหน้าคนที่เดินเข้ามาใหม่อย่างตกใจ ไม่ ไม่นะ เขาจะมาทำกับฉันแบบในวันนั้นไม่ได้ ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นแน่ๆ ฉันกอดกระเป๋าที่ใส่เงินเอาไว้แน่นๆ ถ้าเกิดต้องนี้ ฉันจะไม่ยอมสูญเสียเงินจำนวนนี้แน่นอน ว่าไงล่ะจ๊ะ ฉันถาม หาสร้อยอยู่ใช่ไหม ยายเด็กหนุ่มโต เขาหยิบสร้อยออกมาจากกระเป๋า ก่อนที่จะชูขึ้นมา เขามองหน้าฉันแบบผู้ชนะ พร้อมกับยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ ถ้าไม่ติดว่าเขาเป็นคนหน้าหม้อแล้วก็ ดูเผินๆ เขาก็เป็นคนหน้าตาดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละ เอาของฉันคืนมานะ ถ้ามันอยู่กับฉัน มันก็ต้องเป็นของฉันสิ มันจะเป็นของเธอไปได้ยังไงกัน ปากก็อย่างว่ากวนตีนชะมัด ไอ้บ้า หน้าหม้อสร้อยนั่นน่ะ มันของฉันนะ ในนั้นมีรูปแม่ของฉันอยู่ยายเด็กนมโต อยากได้ก็เข้ามาเอาเองสิ เขายื่นสร้อยมาให้ฉัน ฉันกำลังใช้ความคิดว่าฉันจะเข้าไปเอาสร้อย หรือว่าจะรีบหนีออกไปจากห้องนี้ดี แต่ถ้าฉันไม่เอามันไป มันก็เป็นสร้อยของแม่ที่ฉันพกติดตัวมาตั้งแต่เด็กด้วย และในนั้นก็มีรูปแม่ ซึ่งเป็นรูปใบเดียวที่ฉันมี เอาวะ ก็แค่เอาสร้อย ถ้าเขาคิดจะทำอะไรไม่ดีกับฉันแล้วก็ ฉันจะทิ่มมันให้ตาแตกเลยทีเดียว ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆเขา ในขณะที่ฉันกำลังจะหยิบสร้อย แต่เขากลับโยนสร้อยลงบนเตียง โทษทีนะ มือลั่น ฉันไม่ให้ พูดจบ เขาก็เข้ามากอดฉัน อย่างไม่ทันตั้งตัว ฉันรู้สึกตกใจมากๆ ว้าย ไอ้บ้า ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันพยายามดิ้น แต่มือหนาปานคีมเหล็ก กอดกระชับฉันไว้แน่นกว่าเดิม เสร็จฉันละ แม่กวางน้อย มาให้ป๋าชื่นใจหน่อยสิ อีหนู เขาหอมแก้มของฉันซ้ำๆ ฉันพยายามดิ้น แต่ก็ไม่สำเร็จ ไอ้บ้า ไอ้หน้าหม้ออุ๊บ เขาก้มลงมา ริมฝีปากหนา ประกบกับริมฝีปากบางของฉันทันที ฉันพยายามจะเบือนหน้าหนี แต่เขาก็ใช้มือที่กอดฉันเอาไว้แน่น เปลี่ยนมาประคองหน้าของฉันเอาไว้ พร้อมกับบดขยี้ริมฝีปาก เขาจูบละเมียดละไมเนิ่นนานอ้อยอิงอ่อนหวาน นุ่มนวล จนฉันเผลอไผลไปกับรสจูบของเขาอย่างหอมหวาน โอ๊ย ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉัน ฉัน ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ อย่าบีบ อย่าบีบ เขาผละจูบ แล้วร้องโอดโอยทันที เมื่อฉันบีบไปที่จุดยุทธศาสตร์ ตรงวางขาของเขาพอดิบพอดี บีบเน้นๆ ก่อนจะออกแรงดึง คนตัวโตถึงกับหน้าซีด ร้องเสียงดัง ตัวงอยังกับกุ้งเผา หนู หนูอย่าทำแบบนี้กับป๋าเลยนะ โอ๊ย มัน มันเจ็บ มันเจ็บ อย่าบีบ อย่าบีบ จะปล่อยฉันไปดีๆไหมล่ะ ปล่อยฉันไปดีๆได้ไหม ฉันบีบเน้นๆ ตรงไข่สองใบ โอ๊ย ปล่อย ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วจ้า อย่า อย่าบีบ อย่าบีบ มันเจ็บ เขาพยายามแกะมือของฉันออก แต่ฉันก็เพิ่มแรงบีบ แรงมากกว่าเดิม ปล่อยแน่นะ แน่ แน่จ้า ปล่อยจริงๆ ปล่อยจริงๆ ฉันยอม ฉันยอมแล้ว ยอมแล้วจ้า ฉันคลายแรงบีบ จากนั้นก็ผลักเขาจนเซล้มไม่เป็นท่า แล้วฉันก็วิ่งไปหยิบสร้อยคอบนเตียง แล้วกำลังจะก้าวเดินออกจากห้อง จะไปไหนจ๊ะ คิดหรือว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆ เขาคว้าแขนของฉันเอาไว้ เขาไม่ยอมปล่อยฉันแน่ๆ ปราง ตั้งสติ ตั้งสติเอาไว้ ฉันตั้งสติก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไป ฉันเตะผ่าหมากไปที่จุดยุทธศาสตร์ของเขาทันที เขาถึงกับทรุดหน้าเขียวเลยทีเดียว มือหนึ่งกุมเป้าของตัวเองเอาไว้ อีกมือหนึ่งก็ชี้หน้าฉัน แต่ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจากปากของเขาเลย ก่อนที่ฉันจะเดินออกจากห้องไป ฉันได้ยินเสียงแผ่วเบา โอ๊ยไอ้เด็ก เด็กบ้า ไอ้หน้าหม้อ ฉันหันไปตอบกลับ แล้วแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เขา เขาได้แต่กัดฟันกรอดๆ มองตามหลังฉัน ฉันรีบเดินลงมาข้างล่างทันที แล้วก็ได้เจอกับเจแมม อ้าวปราง เจอตัวพอดีเลย พรุ่งนี้หุ้นส่วนเจ้านาย เขาให้หนูเริ่มทำงานเลยนะ เขาให้หนูไปทำงานที่บ้านหลังเดิมของปรางนะ เพราะเขาซื้อบ้านหลังนั้นเอาไว้แล้ว บ้านที่โดนยึดไปน่ะเหรอคะ จ้า บ้านหนูนั่นแหละ หนูต้องทำตามสัญญานะ อย่าลืม ไม่ลืมหรอกค่ะเจ๊ ดีจ้า เพราะถ้าหนูไม่ทำตามสัญญา เขาจะไล่เจ๊ออกด้วย เพราะเจ๊เป็นคนเซ็นค้ำประกันหนี้ไว้ให้หนูด้วย หนูอย่าทำให้เจ๊ลำบากล่ะ เจ๊มีแม่ที่ป่วย ต้องการการรักษา เจ๊มีลูกอีกสามคนที่ต้องดูแล จ้า เจ๊แมม หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะไม่ทำให้เจ๊ลำบาก เออ แล้วนี่ หนูเห็นเสี่ยดนัยไหม เจ๊เห็นแวบๆนะ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ไม่เห็นเลยจ้ะเจ๊ หนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะ จะได้ไปเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ จ้า แล้วอย่าลืมเป็นอันขาด อดทน อย่าทำให้เจ๊ต้องเดือดร้อน ล่ำลากับเจ๊แหม่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันรีบกลับบ้านทันที เพื่อพักผ่อน เตรียมตัวสำหรับงานใหม่ของฉันในวันพรุ่งนี้ ดีใจก็ดีใจที่จะได้กลับบ้าน บ้านในฝัน บ้านที่อดีตมันเคยเป็นของฉัน จบตอนที่ห้า เสี่ยหน้าหม้อกับยายนมโต ในนิยายเสียงเรื่อง ทาสรัก นายเถื่อน อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ